สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ พาชมรถมือสองคลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมแนวรถ crossover กันอีกหนึ่งคัน คันนี้เป็นตัว Honda เอช อาร์ วี ใครถามหาบ้างไหมเอ่ยนะคะ กับตัว Honda เอช อาร์ วี รู้สึกว่าเข้ามา สาม คัน มีคันนึงเพิ่งเข้ามาใหม่ติดจองไปเรียบร้อยแล้วพี่ค่ะ น้ำหนึ่งกะจะถ่ายอยู่นะ คันนั้นเป็นสีเทาดำ แต่เขาจัดไฟแนนซ์เดี๋ยวรอก่อนนะ เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวน้ำหนึ่งอาจจะไปถ่ายดูก่อนนะ เผื่อแบบมันหลุดจองมานะพี่ๆค่ะ ตัวนี้ได้เป็นสีดำ เป็นตัวท็อปสุด เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อาร์ เอส นะคะ ปี สองพันสิบแปด คันนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ หกหมื่นหกพัน โลเท่านั้นเอง ไมล์น้อยมาก ภายในกลิ่นใหม่ยังอยู่อยู่เลย ออกห้างป้ายแดงคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่า คันนี้เหลือเพียงแค่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ใครที่สนใจนะคะ กับตัว Honda เอช อาร์ วี นี่ให้ดูป้ายสคบ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบแปด อ๋อ ไม่ หกหมื่นสามพัน โลค่ะพี่ขา ไม่ใช่ หกหมื่นหกพัน โล หกหมื่นสามพัน โล ปี สองพันสิบแปด เครดิตดี จัดยอดเต็มได้อยู่นะคะ ฟรีดาวน์ได้นะคะ ใครที่กำลังมองหา เอช อาร์ วี อยู่นะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพารับชมรอบๆคันนะคะ ตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทเพชรยนต์นะ ตอนนี้ที่รีวิวอยู่ ฝนกำลังตกอยู่เลยนะคะ ก็ใครที่มองหารถ อันนี้คือช่วงหน้าร้อนนะ แต่ว่าหน้าฝนเข้ามาแล้ว แต่ว่าใครแบบว่ากำลังมองหารถเอาไว้ใช้งานพี่ขา หน้าฝนแล้วนะคะ ยังสิ ใกล้จะหน้าฝนแล้ว เอารถไปใช้ค่ะนะคะ ก็คือป้องกันการเปียกได้เดินทางสะดวกสบายด้วย อาจรถอาจจะติดนิดนึงนะคะ แต่เราไม่เปียกฝนเนาะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดค่ะนะคะ กับ Honda เอช อาร์ วี เดี๋ยวพาไปรับชมรอบๆคันกัน ไมล์ หกหมื่นสามพัน โล ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย นะคะ ขอรายรับอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ขึ้นละกัน ใครรับ เอ่อ มีรายรับอยู่ สองหมื่น ขึ้น จัดคันนี้ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวพารับชมรอบๆคันกันค่ะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อน คันนี้เป็นตัวท็อปสุด เป็นตัว อาร์ เอส ได้ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี แบบ Full แอล อี ดี เลย กระจังหน้าโครเมียมค่ะ โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนนะคะ ได้ไฟ เอ่อ แอล อี ดี ด้วยนะคะ พี่ขาไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี แล้วก็ฝากระโปรงนะคะ สันเหลี่ยมคม ไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยลักยิ้ม เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้อีกทีนึง คันนี้ดูสิไฟส่องคือแบบสีดำนี่เห็น เห็นได้ชัดเลยใช่ไหมนะคะ ก็ตัวนี้เป็นสีดำค่ะ เดี๋ยวเราเก็บงานนะคะ ปรับสภาพให้เสียงฝน เสียงซาซานี่คือเสียงฝนนะคะ พี่ขา อันนี้คือช่วงหน้าร้อนนะ แต่ฝนตก อ่ะ เดี๋ยวพาดู รอบๆคันละกัน ตรงนี้ก็ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อย ที่เปิดด้านนอกได้เป็นโครเมียมนะคะ ที่เปิดด้านนอกได้เป็นโครเมียมค่ะ และในส่วนของล้อแม็ก พี่ขา ล้อแม็กลวดลายดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ โครเมียมตัดกับสีดำแม็กห้ารูนะแม็กห้ารูนี่คันนี้ได้เป็นยางโยโกฮาม่ามาที่ติดกับตรงนี้นะ เป็นยางโยโกฮาม่าแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้ว ซีรีส์ยาง สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด คันนี้นะคะ เดี๋ยวน่าจะเปลี่ยนยางแหละนะคะ เป็นยางโยโกฮาม่าก็จริงแต่ว่ามันเป็นยางปีเดียวกับตัวรถ เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ อ่ะ มาดูภายในสักนิดหนึ่ง คันนี้นะคะ มีระบบในเรื่องของถ้าเราแบบเดินออกห่างจากตัวรถ รถเขาก็จะล็อกให้แบบอัตโนมัติด้วยนะคะ อ่ะ นี่ดูภายใน เบาะได้เป็นเบาะหนังถุงลมนิรภัยหกใบค่ะ เบาะหนังถุงลมนิรภัยหกใบ และดูคอนโซลด้านหน้า นี่ แอร์พี่ขา อันนี้คือแอร์นะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดและที่สำคัญบนหลังคามีซันรูฟด้วยนะคะ มีซันรูฟด้วย นี่ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ให้ดูตัวน็อตโครงสร้างตัวรถ สนใจทักมาได้ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ออกห้างป้ายแดงนี้เป็นล้านเลยนะคะ ประหยัดไปครึ่งต่อครึ่งเลย คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นี่ค่ะ สนใจเข้ามาดูได้ เครื่อง พันแปดร้อย เป็นตัว อาร์ เอส ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าใครแบบว่าเป็นสาวก Honda แต่ไม่อยากได้รถเก๋งซีดานสี่ประตู ถ้าเป็นรถเก๋งซีดานสี่ประตู หนึ่งจุดแปด จะเป็นพวก Civic ใช่ไหม แต่ตัวนี้เป็นรถแนว crossover เป็นเหมือนแบบห้าประตูยกสูงขึ้นมา กว้าง รถแนวนี้นะคะ ไลฟ์สไตล์ก็คือ เอ่อบรรทุกของได้เยอะ บรรทุกคนได้กว้างสบาย แล้วก็ไลฟ์สไตล์คือขับขี่กระฉับกระเฉงนะคะ ก็แนะนำนะ ถ้าใครแบบสนใจดูเป็นตัวแบบแนว crossover แบบนี้ นี่ค่ะ ให้ดูแผงประตู สนใจก็ทักมาได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม และเบาะด้านหลังก็สามารถพับได้ สี่สิบ หกสิบ เนี่ยค่ะ พับเรียบเหมือนกัน นี่ มันก็จะมีตรงนี้ นี่เห็นไหม อ่ะ ก็พับลงมา ฝั่งนู้นก็พับได้นะคะ ก็ด้านหลังก็จะได้พื้นที่ใช้สอยได้กว้าง ถ้าไปกันสองคนหรือสามคน ตรงนี้ก็ขนของได้เยอะเลยทีเดียวเชียวนะคะ หรือพับเบาะตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้ตั้งขึ้น ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็มีที่เท้าแขน อ่ะ และตรงนี้ก็มีช่องใส่แก้วน้ำ รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนะ มีที่ใส่แก้วน้ำถึงเจ็ดช่องด้วยกันนะคะ รู้สึกว่ามีด้านหน้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แล้วก็เจ็ดนะมีด้านข้างตรงนี้แล้วก็เจ็ด คันนี้มีถุงลมนิรภัยหกใบมีช่องใส่แก้วน้ำเจ็ดช่องนะคะเสารับสัญญาณเป็นแบบ shark fin นะคะเป็นครีบฉลามสปอยเลอร์นะคะแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สาม แอล อี ดี ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะระบบไล่ฝ้าและตัวนี้นะคะก็เป็นตา Honda ไฟท้าย แอล อี ดี ค่ะพี่ขา ด้านท้ายเดิมสวยเลยนะคะเป็นตัว อาร์ เอส เป็นตัวท็อปสุดใครสนใจทักมา ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ได้เซ็นเซอร์ถอยด้านหลังด้วย มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดด้วย เปิดด้านหลังกว้างมากๆนี่ค่ะ ดูด้านหลังกว้าง เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่น่าสนใจเลย Honda เอช อาร์ วี ใครที่สนใจทักมาได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม นี่ค่ะ อ่ะ ตัวรถนะคะสภาพ เดิมสวยไม่หกหมื่นสามพันโลเดี๋ยวเก็บงานปรับสภาพให้อีกทีหนึ่ง นะดูด้านข้างฝั่งนี้ ดูด้านข้างฝั่งนี้ สีดำล้อแม็กสวยงามเลยนะคะล้อแม็กสวยงามเลยด้านหลังเขาก็จะเปิดตรงนี้เนาะเนี่ยค่ะ เบาะหนังนะคะถุงลมนิรภัยหกใบ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะได้ Honda Lane Watch นะคะเมื่อกี้ฝั่งด้านซ้ายจะมีกล้องใช่ไหม อ่ะพวงมาลัยนะคะพี่ขา มีฟังก์ชันด้านซ้ายด้านขวา อ่ะ มีฟังก์ชันด้านซ้ายด้านขวานะคะ นี่ มี Cruise Control นะคะตัวล็อกความเร็ว มีกล้อง Lane Watch อ่ะ เดี๋ยวมาสตาร์ทรถกันนะคะเดี๋ยวมาสตาร์ทรถกันเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทนะคะ อ่ะ ปิดประตูนิดนึงนะคะด้านนอกฝนตกฝนตกเลยนะคะ อ่ะกุญแจน่าจะแบบว่า แบตกุญแจน่าเหมือนแบบจะหมดเนาะนี่ นะคะเดี๋ยวต้องไปใส่แบตกุญแจพี่ๆขาคันนี้นะคะอ่ะเขาก็จะมีเตือนนี่น้ำมันน้ำมันก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะพี่ขามีกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะ นี่ค่ะพร้อมเส้นกะระยะแล้วก็เขามีในส่วนของตัว Lane Watch นะคะคือกดตรงนี้ปุ๊บนะคะนี่ ก็คือจะเป็นกล้องที่มองฝั่งด้านซ้ายนะคะหรือไม่ก็ตบไฟเลี้ยวปุ๊บ นี่เหมือนกันนะไฟเลี้ยวซ้ายก็จะมีกล้อง Lane Watch นะคะ จะมีกล้อง Lane Watch นะคะฝั่งด้านซ้ายหน้าจอตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบดิจิตอลและตรงนี้ค่ะพี่ขามีสลูปนะคะสลูปก็สามารถเปิดอ่ะอันนี้ก็คือ ปิดนี่ก็จะปิดแบบ ตรงนี้ ปิดหมดเลย หรือจะเปิดอ่ะ เปิดเนาะเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้คันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งคันที่เป็นรถเข้าใหม่นะคะพี่ อ่า นี่ เปิดหลังคานะคะ ด้านบนเนาะก็ตัวนี้ก็มีสลูปให้ใครสนใจก็ทักหาน้ำหนึ่งได้ อันนี้คือคอนโซลด้านหน้า นี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน เบรกไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้า มีช่องใส่แก้วน้ำตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ที่เท้าแขนก็มีช่องใส่ของอเนกประสงค์ รวมที่พวงมาลัยค่ะพี่ค่ะ ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ และที่สำคัญค่ะมี Paddle Shift นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนเกียร์ขับสะดวกค่ะ เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย อ่ะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าที่เปิดด้านในเป็นโครเมียม เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันดีกว่านะคะ ไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน ตรงนี้นะคะ เห็นไหมก็มีการแบบว่าดูสปอร์ตเลยมีการเปลี่ยนตรงเอ่อเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์เนาะอ่ะมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันห้าแสนหกหมื่นเก้าพันค่ะคันนี้ มาเริ่มจากห้องเครื่องด้านหน้า อ่ะ นี่ค่ะ ดูตัวน็อต ให้ดูตัวน็อตชัดๆ ใกล้ๆ ด้านข้าง สนใจก็ทักมาได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม คานด้านหน้า นี่ค่ะ ไฟด้านหน้า ตัวน็อต ก่อนปล่อยนะคะ เราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้ นี่ค่ะ เครื่อง Honda สนใจยังไงทักมาได้เลยพี่ๆขากับตัว Honda เอช อาร์ วี นะคะ ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ หกหมื่นสามพัน โล ห้องเครื่องแห้งสนิทนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ไม่มีของเหลว หยดย้อยลงมานะคะพี่ขาแล้วก็ดูแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรง สภาพเดิมสวยมอกอยู่ครบชัดเจนรถทุกคันนะคะ เรามีการปรับสภาพให้แล้วก็มีการตรวจสภาพตัวรถให้ด้วย คันนี้เป็นตัว Honda เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด อาร์ เอส ตัวท็อปสุด มีสลูปให้นะคะ มีเอ่อสามารถเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้นะคะ มีเอ่อ Honda Lane Watch นะคะอ่ะนะแล้วก็ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะ เซ็นเซอร์กะระยะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้เป็นตัวท็อปสุดค่ะ ใครสนใจทักมาหาน้ำหนึ่งได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์ให้อีกต่างหาก ใครสนใจทักมาได้เลย เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนพี่ๆค่ะ เจอเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ